สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม สภาพแวดล้อมภายนอกมีความร่มรื่นของต้นไม้ ด้านหน้ามีคาเฟ่อเมซอน สภาพแวดล้อมภายในมีโต๊ะส่วนกลางสำหรับใช้ในการประชุมสาขาอยู่บริเวณกลางห้อง โต๊ะทำงานมีจำนวน 9 โต๊ะ โซฟารับรองจำนวน 2 ชุด วัฒนธรรมองค์กรที่เด่นชัด เริ่มทำงานเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.มีการประชุมประจำเดือนของสาขาในทุกๆเดือน ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ทำการตรวจสอบและกำหนดรหัสครุภัณฑ์ภายในสาขา ทำความสะอาดและจัดเรียงของภายในห้องเก็บอุปกรณ์ จัดทำรายชื่อหนังสือ ผู้แต่ง และออกลำดับเลขหนังสือภายในสาขา จัดทำเอกสารที่ใช้ในการปฐมนิเทศและการปรับพื้นฐานนักศึกษาชั้นปีที่ 1 เปรียบเทียบหลักการแนวคิดที่เรียนมากับสิ่งที่ได้ค้นพบในหน่วยงาน การแต่งกายที่สุภาพเรียบร้อย การทำงานร่วมกับผู้อื่น การรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน และมีความรับผิดชอบ ปัญหาอุปสรรค เนื่องจากรหัสครุภัณฑ์ภายในสาขาที่เขียนติดไว้กับครุภัณฑ์นั้น เขียนด้วยปากกาเคมี จึงทำให้สีของปากกามีการซีดหรือจางลง ทำให้การตรวจสอบครุภัณฑ์ได้ยาก การแก้ไขปัญหา ทำการตรวจสอบรหัสครุภัณฑ์โดยการแยกตรวจทีละประเภท ทำการเขียนรหัสครุภัณฑ์ด้วยปากกาสีอะคริลิกหรือปากกาเพ้นท์ ประเด็นใฝ่รู้ อยากทราบเกี่ยวกับการกำหนดรหัสครุภัณฑ์
บริษัท BP Product and Supply จำกัด สภาพแวดล้อมภายนอก จะมีพื้นที่กว้างติดกับถนนและคลองชล สภาพแวดล้อมภายในมีโรงผลิต 2 โรง ประกอบไปด้วยโรงผลิต 1 โรงผลิต 2 ห้องฝ่ายบุคคล และด้านหลังจะเป็นออฟฟิศใหม่ที่ประกอบไปด้วยฝ่ายบัญชี ฝ่ายการตลาด ฝ่ายขาย และห้องของผู้บริหาร วัฒนธรรมองค์กรที่เด่นชัด จะมีการประชุมของแต่ละฝ่ายตามวันต่างๆ เริ่มทำการเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย จัดทำรายงานการขาดลามาสายของพนักงานในแต่ละวัน การทำเงินเดือนและสลิปเงินเดือน เปรียบเทียบหลักการแนวคิดที่เรียนมากับสิ่งที่ได้ค้นพบในหน่วยงาน ในชั้นเรียนต้องเข้าเรียนตรงเวลาและแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ในหน่วยงานก็เช่นกัน ปัญหาและอุปสรรค เนื่องจากในฝ่ายที่ปฏิบัติงานอยู่ มีการทำงานที่ไม่ค่อยเป็นระบบ ตัวบุคลากรและพนักงานมีการเข้าใหม่และลาออกอยู่ตลอด ทำให้ต้องรีเซ็ตข้อมูลในระบบตลอดเวลา การแก้ไขปัญหา คือการที่ค่อยๆแก้ไขงานให้เป็นระบบมากขึ้น และสอบถามพี่เลี้ยงในบางกรณีที่เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ประเด็นใฝ่รู้ อยากทราบว่าหากบริษัทได้รับใบ CAR หรือ Corrective Action Request จะเกิดผลอย่างไรกับตัวบริษัท
การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสมุทรสาคร สภาพแวดล้อมของหน่วยงาน สภาพแวดล้อมภายนอก เป็นอาคารสองชั้น ประตูเข้าออกสองทาง มีที่จอดรถและบ้านพักของพนักงานอยู่ด้านหลัง สภาพแวดล้อมภายใน ชั้นล่างเป็นเคาน์เตอร์ชำระค่าน้ำและฝ่ายงานอำนวยการ ชั้นบนจะเป็นฝ่ายงานช่าง วัฒนธรรมองค์กรที่เด่นชัด ทุกๆเช้าทุกคนในองค์กรจะช่วยกันทำความสะอาดบริเวณโดยรอบของอาคาร มีการกล่าวคำสวัสดีและยกมือไหว้ มีน้ำใจช่วยเหลือกับทุกคนในหน่วยงาน ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย บันทึกข้อมูลสัญญาการจ้างงานลงในระบบของการประปาส่วนภูมิภาค และเดินเอกสารไปยังฝ่ายงานต่างๆ ปัญหาและอุปสรรค ขั้นตอนในการลงบันทึกข้อมูลสัญญามีความซับซ้อน เช่น โครงการชื่อซ้ำกัน จึงทำให้เกิดการลงบันทึกข้อมูลที่ผิดพลาด แนวทางในการแก้ไขปัญหา บอกปัญหาที่เกิดขึ้นแก่พี่เลี้ยง แล้วสอบถามแนวทางในการแก้ไขทันทีที่เกิดความผิดพลาด ประเด็นใฝ่รู้ ขั้นตอนของการจัดทำสัญญาและขั้นตอนในการจ้างงานกับบริษัทต่างๆ ที่เข้ามาทำสัญญา มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เปรียบเทียบหลักแนวคิดที่ได้เรียนมา การทำงานต้องมีการใช้คนที่มีความรู้ความสามารถให้เหมาะสมกับงานที่ได้รับมอบหมาย จะทำให้งานที่ทำออกมามีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่องค์กร
บริษัท อินเตอร์เอ็กเพิร์ท คอนสตรัคชั่น จำกัด สภาพแวดล้อมภายนอก บริษัทอยู่ห่างกับห้างแม็คโคร 1 กิโลเมตร และอยู่ติดกับบริษัทแลคตาซอย สภาพแวดล้อมภายใน บริษัทมีสองชั้น เมื่อเข้ามาภายในจะมีแผนกต้อนรับและแผนกประชาสัมพันธ์ ชั้นสองจะเป็นฝ่ายบัญชีและฝ่ายธุรการ ด้านในบริษัทเป็นสถานที่ก่อสร้าง วัฒนธรรมองค์กร เริ่มทำการเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา การแต่งกายโดยชุดยูนิฟอร์มของบริษัท การบริการเอาใจใส่ลูกค้าหลังการขาย ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย การลงไปหาลังเอกสาร PV ในโกดังเก็บเอกสาร การหาเลขจากใบรับของ GR จากโปรแกรมของบริษัท การนำใบรับของ GR ไปประกบกับใบสั่งซื้อ PO เปรียบเทียบหลักการแนวคิดที่ได้เรียนมากับสิ่งที่ค้นพบในหน่วยงาน จากสิ่งที่เคยได้ศึกษาจากการเรียนรู้วิชาบริหารทรัพยากรมนุษย์ พบว่าบริษัทที่ได้ฝึกปฏิบัติงาน ได้มีการสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงาน โดยการพาไปเลี้ยงข้าวเดือนละครั้ง และการเลี้ยงน้ำฟรีเดือนละ2ครั้ง เพื่อกระตุ้นการทำงานของพนักงานให้มีความกระตือรือร้นในการทำงานมากขึ้น ปัญหาอุปสรรค การหาเลขที่เอกสารของใบรับของ โปรแกรมมักเกิดการขัดข้องทำให้การปฏิบัติงานล่าช้า แนวทางการแก้ไขปัญหา ขอความช่วยเหลือจากพี่ที่ดูแล ได้ทำการแก้ไขปัญหาโดยการรีเซ็ตเครื่องและเปิดเครื่องใหม่ ประเด็นใฝ่รู้ อยากทราบเกี่ยวกับการเรียงเอกสารใส่แฟ้มของบริษัทอินเตอร์เอ็กซ์เพรสคอนสตรัคชั่นจำกัด จากการสอบถามพี่ที่ดูแลจึงได้คำตอบว่า เรียงจากเลขที่ใบสั่งซื้อ เลขน้อยอยู่ล่าง เลขมากอยู่บน และแยกตามชื่อบริษัท
บริษัทสุราเสริมทรัพย์นครปฐมจำกัด สภาพแวดล้อมภายนอกหน่วยงาน สถานที่สะอาดกว้างขวางสะดวกต่อการทำงานและอากาศปลอดโปร่ง สภาพแวดล้อมภายในหน่วยงาน การจัดโต๊ะทำงานอย่างเป็นระเบียบ และมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่เพียบพร้อมสำหรับการทำงาน วัฒนธรรมองค์กร การแต่งกายโดยยูนิฟอร์มของบริษัท การตอกบัตรลงเวลาในเวลาเข้างานและเลิกงาน รวมถึงความสุภาพในการให้บริการลูกค้า ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย การจัดทำตั๋วส่งสินค้า การปริ้นใบกำกับภาษีสินค้า ใบส่งสินค้า การถ่ายเอกสาร เดินส่งเอกสาร การจัดทำใบเก็บขวด การจัดเรียงสมุดขวด จากที่ได้ศึกษาในรายวิชาเทคนิคการบริหาร พบว่าบริษัทที่ได้ฝึกปฏิบัติงานได้นำเทคนิค 5 สมาเป็นเครื่องมือในการบริหารบริษัท เพื่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งประกอบด้วย การสะสางสะดวกสะอาดสุขลักษณะและสร้างนิสัย ปัญหาอุปสรรค การเรียงสมุดขวดผิดช่องเพราะหน้าปกของสมุดขวดไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเป็นของพนักงานขายคนใด หรือชื่อของลูกค้าที่ยังไม่ได้อัปเดตให้เป็นชื่อใหม่ ในการแก้ไขปัญหาสอบถามพี่ที่ครูฝึกสอนหรือพี่คนอื่นๆในฝ่ายงาน เพื่อให้จัดเก็บสมุดขวดได้ถูกต้องและสะดวกต่อการนำไปใช้ในครั้งถัดไป ประเด็นใฝ่รู้อยากทราบเกี่ยวกับการเขียนใบ BRA ที่มาจากบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือเดียวกันกับบริษัทสุราเสริมทรัพย์นครปฐมจำกัด ว่าต้องเขียนเพราะอะไรจึงได้สอบถามพี่ครูฝึกสอน และได้ทราบว่าต้องเขียนใบ BRA เพื่อให้คนขับรถนำไปขึ้นสินค้าที่คลังสินค้า หากไม่มีจะขึ้นสินค้าไม่ได้